ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมดราก้อนบอล แท็กทีมนะครับ ใน ppsspp วันนี้จะมาสอนใช้ท่าไม่ตายนะครับ เดี๋ยวไปเช็คกันเลย <coughs> งั้น ถ้าคุณเพิ่งเล่นคุณจะไม่มีสองตัวนี้นะครับ นี่ครับ แต่ผมจะมาเล่นใน ฝึกสอนแล้วกัน นี่นะ ไม่แหลกเลย ผมไม่ได้ปรับเลยเลยนะครับเนี่ย เอาตัวแรกกันเลย เอาชุดกลางกัน ยังไม่สอนแล้วกัน เอ้ย สอนให้ไม่ตายนะครับ เพราะว่าที่แรกเมื่อกี้ว่าจะสอนอะไรนะ การฟิวชั่นกัน แต่ว่าไม่สอนดีกว่า สมเลยมา ได้ทั้งนะ สู้กับลูกแล้วมัน นี่คือเมือง เอาเป็นที่ไหนดีล่ะ เราต้องไปสู้กันที่ ที่สวยดีนะเนี่ย เอาเลย ไปเลย ดราก้อนบอลอย่างนี้นะครับ จริงมันต้องใช้3ปุ่มในการกดท่าไม่ตาย แต่เราจะไม่นะครับ เพราะอะไร ก็นั่นแหละ มาเดี๋ยวสอนท่าไม่ตายสอนเป็นร่าง แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าอะไรแล้วกัน แต่ นั่นแหละ อย่างแรกนะครับ คุณ กด ปรับตรงเนี้ยนะครับ ให้มันเป็นตัว D นะครับตรงเนี้ย ตอนแรกคุณจะเป็นตัว C ปรับให้เป็นที่เกมอะไรสักอย่าง ตั้งค่า ระบบควบคุมนะครับ เข้าไปที่แก้ไขสัมผัสนะครับ ยิ่งคุณไม่มี คุณก็มาที่ความชัดเจน กดอันนี้นะครับ ที่คุณไม่มีอย่างนี้ กดตรงนี้ไป นะ จะได้อันนี้มา แล้วขยับขึ้นได้อะไรแล้วแต่ มาตรงที่ คุณใช้หมายเลขไหนก็ได้นะครับตะกี้ คุณใช้หมายเลข2คุณก็กดที่2กดตัว L ถ้าไม่มีอย่างนี้คุณกดตัว L กับตัว สามเหลี่ยมนะ ครับ นั่นแหละครับ ย้อนกลับ เนี่ย เต็งใหม่อย่างนี้มันจะแหลก นะครับ ก็ต้อง sorry กันด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งยังแหลกอยู่ นี่แหละ อย่าลืมปรับตรงนี้ให้เป็นตัวดีข้างหน้านะครับ มันจะเซฟไป คุณไม่ต้องตั้งค่าใหม่แต่คุณกลับมันจะต้องตั้งค่าใหม่นะครับ ดำเนินการต่อเลย เดี๋ยวใช้ค่าไม่ตายทำยังไง ชาร์จเกตพลังให้เต็ม นี่นะครับ ตรงข้างบนที่มันสีเหลืองๆแล้วตัวนี้กำลังไปสิปุ๊บขึ้นสายฟ้าเลยไม่ขึ้นก็ได้ คุณเลื่อนอนาล็อก ขึ้นไปข้างหน้าแล้วก็กดนี่ กดตัวเนี้ย นี่มันจะใช้ค่าไม่ตายให้เลย คุณไม่ต้องไปกดอะไร3ตัวเลย อนาล็อกแล้วกดตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นธรรมดาคุณก็ต้องปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็กดตัวนี้มันจะกดไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับ ก็กดตัวนี้ก็จบแล้ว ครับ ถ้าไม่ตายต่อไป บอลเกนจิหรือเปล่า น่าจะใช่แล้วแหละ นี่ถอยหลังอนาล็อกหลังนะฮะกดนี่เหมือนเดิม นี่แหละครับ บุ้มเข้าไป แล้วที่แปลงร่างยังไง จะสอนกันเลย แปลงร่างนะครับ เดี๋ยวสอนวิธีแปลงร่างกันด้วย อันนี้ผมลงเซฟไปนะครับ เดี๋ยวจะสอนลงเซฟที่หลัง ช่วงนี้เดี๋ยวลงเกม PPVP ไปก่อนนะครับ นี่ แปลงร่างก็ทำอย่างนี้ไป กดนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ที่มันจะมีตรงกลางอันเนี้ย คือร่างหนึ่ง ร่างสอง ร่างสามมาแล้ว นี่แหละ ถ้าไม่ตายมันก็จะต่างกันไปหรือเปล่าจำไม่ได้ นี่แหละต่าง นี่ครับ ร่างแสงอาทิตย์ จะมั่วไปงั้นแหละ ผมก็ไม่อะไรมากมาย เดี๋ยวสอนเปิดพลังขึ้นเต่าด้วย ปึ้ง แล้วก็อันนี้ยังไม่ใช่ นี่แล้วก็ถอยหลังมา นี่นะครับ นี่ยังไม่ใช่นะครับ พลังขึ้นเต่าอะไรท่าน ตอนนี้ยังไม่ใช่นะครับ พลังขึ้นเต่า เดี๋ยวผมใช้ภาพไม่ได้ที่ให้ดูอีกครั้ง อันนี้ก็ไม่รู้เข้าบนแล้วไง แล้วหลอกไปข้างหลัง กดปุ๊บทุกตัวแล้วครับ เป็นท่าไม่ตายอย่างนี้แหละ แต่ทุกตัวใช้ท่าไม่ตายไม่เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ตายทำเหมือนกันนะครับ อย่าบอกนะ กดย้ำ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 ทั้ง หมับ เออ มังกรมาเลย มังกรมาเลยนะครับ บึ้ง นี่ ชาร์จพลังก่อน เก็บพลัง อ่ะ ใช้พลังขึ้นเต่าง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรมาก นะ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เดี๋ยวทั้งเจ็บนะครับ ทั้งเดี๋ยวมึงเจ็บ นี่คำหยาบขอก็สอรี่กันด้วยนะครับ เพราะมันเป็น ตัวของผมอยู่แล้วนะครับ นะครับ กดแน่ครั้งเดียว หลังขึ้นเต่า กดแน่ขึ้น สุดยอดปังเปล่าเลยทีเดียว มา เดี๋ยวสอนนั้นด้วยเลย สอนอะไรนั้น สอน ฟิวชั่น โอเค ตอนนี้ผมก็เลือก ฟิวชั่นนะครับ ผมก็เลือกตัวฟิวชั่นมาด้วย นี่เดี๋ยว drop ก่อนวิธี drop นะครับนี่ เดี๋ยว กดไม่โดน ชุบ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  ชุบชุบ ชุบชุบ นี่ drop แล้ว drop ก็เลื่อนลงแล้วกดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปปรับบนใหม่ด้วย แล้วก็ทำอะไรดี ใช่ นี่ ไปแล้ว กดนี่ การตั้งค่า นี่ควบคุม เหมือนเดิม จะชัดเจน คุณจะเลือกอันไหนก็ได้ ผมเลือกอันที่หนึ่งนะครับ เลือกไปแล้ว ปุ๊บก็กดเดิมกันนี่ก็ปรับขนาดเหมือนเดิม ปุ๊บมาก็กดเหมือนเดิม เข้าที่ นี่ อันที่หนึ่ง กด L ตัวนี้ ครับ ตัวนี้กับ นี่นะครับแค่นี้แหละ เดี๋ยว ผมขอเลื่อนไอ้นี่ไป ตรงนี้นะ ปึ๊บ เลื่อนขนาดหน่อย ปรับขนาดหน่อย โอเคได้ละได้ละ เคลื่อนย้ายกันหน่อยสิ คราวนี้ สุดยอดละไปแค่นี้แหละ ย้อนกลับไปเลย เข้าเกม ครับ เดี๋ยวจะมาสอนกัน อย่างแรกคุณกดอนาล็อกขึ้น อนาล็อกขึ้นใช่ไหมกดตรงนี้ อนาล็อกเนี่ย ตรงนี้นะ กดขึ้นเข้าไป ไม่ใช่ กด ขึ้นแล้วกดตรงนี้ นั่นแหละ มันจะมา เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ฟิวชั่น แต่แอปแค่ไม่ตายกัน แต่อย่างหนึ่งคุณต้องให้มันเป็นเกรด4นะครับตรงนี้ เฮ้ย ฟิวชั่นนี่เฮ้ย ยังไงวะ ยังไง ฟิวชั่นไปไหนวะ อ๋อ หรือ setting นี่ ปกติทำได้ คุณต้องมา CPU ตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วกด normal นะครับ ลืมเมื่อกี้ลืมแป๊บนึง นะครับ แล้วแค่นี้ก็กดย้อนกลับ ย้อนกลับถ้าเป็นโหมดนี้ ตัวเรามันจะจมตัวนี่ก็มาฟิวชั่น ชั่น นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้ ไปดูความไม่ตาย ชื่อ โนความไม่ตายเขา ว้าวก็เหมือนความไม่ตายธรรมดา แต่เดี๋ยวดูความไม่ตายที่สอง ตัวความไม่ตายไม่ตายนั้นสุดยอดปังปาวเลย บุ้มหมดละ เราไม่ ถ้าถอยหลังกดหนึ่งนี่ เราทำให้ตาย โคตรโหดครับทำไมตายเนี่ย ผมก็บอกเลย สวยด้วย เออ สีแดง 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 อื้อหือ ไม่ได้สีแดง ไม่เป็นไรครับ นี่ บาบ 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 อีกแค่แท็กหนึ่งผมลืมเอามาครับ เดี๋ยวทำให้ตายโคตรโหด หัวแตกเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ ละ เอ้ย ลืมบอกครับ เรื่องกับเพื่อนเรื่องหนึ่ง เรื่อง ถ้ามีคลิปที่ไม่ใช่เสียงผม อย่าตกใจ คือเพื่อนมันใช้อีเมลของผมนะครับ เออ ไอโอบนะครับ มันใช้อีเมลผมแล้วมันก็ลงโกโทเปีย แต่ผมจะลบของมันถ้ามันลงนะครับ ฝากไปถึงไอ้แป้นด้วย แป้น เออ ฟังไว้ตะกี้ ไม่ต้องมาถามกูอีก เข้าใจไหม เออ ไม่ต้องหากูว่าคลิปใครมาลง เออ มันน่ะมาลงช่องกู เออ เดี๋ยวนะแป้น เออ สำหรับแค่นี้ขอตัวลาไปก่อน เออ สวัสดีครับ ไอดี